ผู้บ่าวโทรมาค่ะ เอามีผู้เดียวค่ะจะบอกไปทั่วหลายบอกผู้เดียวค่ะคุยผู้เดียวค่ะ ค่ะ แม่นค่ะบ่ได้บอกหลายคนคืออาจารย์กล้าปะนะ อาจารย์กล้านั่นดิเล่นกีตาร์อยู่นั่นนักโคตรด้วย ค่ะค่ะผู้นั้นละ เออผู้นั้นละ เงือดหลายเนาะ
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะมาหลายสายแล้วเนาะเฮ้ยกอลิ
ฮัลโหล เจ้าของอยู่ไสนะ
โอ้ยไอ้บ่ฮอดแล้วเด้นี่กอลิ
เอามาหอดจากไหนก็คือไปเห็นเจ้าของ
โอ้ย เจ้าของไปฮอดแล้วติเดี๋ยวนี้
เอาเขามานั่งแต่งหน้าถ่ายเจ้าของอยู่นี่ล่ะเนาะ
มองฮอดนัดกันนะติกอลิ
เออ
โอ้ยอย่าว่าจังสั่นจังซี่เถอะกอลิ
พ่อหยัง
ไอ้เลี้ยวไปว่างันหนังดำคือมือมันมันคุ้ยนะนังกินยาย่านกอลิ โอ้ยเจ้าของก็จะมาตัวไอ้อะไรเถอะเว้ย
เอาเจ้าของเบิ่งดีไปแล้วเนี่ยไปมองไหนจังไปเห็นควายจังสันเดี๋ยวนี้แม่
ไอ้เบิ่งดีแล้วกอลิขางพวดที่ห้องนัดกันนั่นละกอลิ
เจ้าของเบิ่งดีไปมันแม่นควายเพื่อมันแม่นหมูเด้ง
เจ้าของก็หาเว้าไปเนาะ เอาถ้าว่ามาฮอดแล้วนั่น ถ้าอายุหันเด้อกอลิไอ้สิย่างไปหาเด้อ
เออเอาอย่างหาดีๆคนแห่งหลายมันจะหลงกัน
เออเอาเอาเอา สิเป็นคนหลายแล้วมื้อนี้
เพราะแม่นนัดไว้หลายคนเลยหลงหมองหรือซื้อบ่
โอ้ยคือจังเห็นกับตาแล้วบาดนี้ คนไปไสเนาะบาดนี้เนาะ
ว้าว
โอ้ย
ไอเอลปะนี่ น้ำเอาจากที่ถอดได้คุณมาเร็วๆไปใส่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดได้เร็ว
เดี๋ยวหยุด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 ก่อน โอ้ย แม่นไผล่ะนี่
ๆมึงมันไปจังไหนผู้สาวเจ้าได้นี่แม่
โอ้ยสิว่ามาแม่นผู้สาวได้จังได กระเบื้องที่ในโทรศัพท์มันมันผู้ดีได้ดิ
โอ้ย จะเป็นบอลหนังสือขักเนาะ
โอ้ย
รูปในโทรศัพท์เราคอยแต่งเอาได้นั่นแม่
โอ้ป้า ดโถ แม่นมึงไปแต่งหยังล่ะในโทรศัพท์น่ะนะมันก็บ่แต่งตัวบางนี้
เจ้าของก็ได้จะเป็นว่าหยอกเข้าไปทัวร์เจ้าของอย่างมาพี่เจ้าของจำได้เพราะเจ้าของก็สิพาเขาไปเที่ยวเดี๋ยวมื้อนี้น่ะนะ
ป่านนี้ตีแอปซุมื้อนี้อันนี้ก่อนก่อนนี้
เจ้าของมาสิพาเขาไปเที่ยวจำได้บ่
โอ้ยเว้าฮอดเรื่องนั้นไอ้บ่เคยลืมดอกกอลิ
เจ้าของสิพาเขาไปเที่ยวใส่เอา
ไอ้ว่าสิพากอลิไปฟังลำพู้นแหล้ว
ป๊าดไปฟังแล้ว
แม่น
โอ้ยเจ้าของจะรอดสี่เขาเด้อ
โอ้ยเนาะเจ้าของก็ได้ ไผสิเป็นบ้าไปหาสีข้อยเนาะกอลิ
เจ้าของคือว่าจังสันเนาะ
ไอ้ก็เว้าหยอกซื่อแหละกอลิ
เจ้าของจะหยอกเขาดูหน่อยเด้อเขาเป็นเชียงเคียงจังไรบุ
ไอ้เว้าหยอกซื่อๆ
เอาจังสี่เด้อ
มันหยังล่ะ
ถ้าเขาแต่งหน้าแล้วก็เขาจะไปฟังล่ำเด้อ
โอ้ย ท่านเลี้ยวอยู่ติเดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าของโทรมากวนเขาก่อนเนาะเขาไม่ทันได้เขียนคิวอยู่
โอ้ยแล้วว่า แต่ละว่ามาหอดแต่กวนหมู่เนาะ
ข้าวเดียวแต่งข้าวเดียวมาโดนหรอก
โอ้ยเอาเอาเอากัน
โอ้ย มันหนาวคักแค่นั้นนะ เอื้อ เยย มันเป็นงัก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 มันเป็นงักงักมันเป็นบ่คือบ่มันเป็นมันเป็นเด็กเด็กมันเป็นสนุกกะต้อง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 เสียงต้องถอนเสียงต้องถอนเสียงต้องถอย ว้าว รอสักครู่ หาแนวรวมจักบาทก่อนอ้าวขอเสียงคนโสดทางกาฬสินธุ์หน่อยแล้ว บู มาโสดหลายครับแท้ นั่นล่ะเกิดมาผู้ให้หลายเลยผู้มีผู้เอาอ่ะ ก็เลยเอ้ยเอ้ย
เจ้าหน้าที่บ้านเฮาไปทางใดเบิดขามาพี่บ้าลงไปในเปียงขึ้นมากวนหมอลำเรานี่แหม่เจ้าหน้าที่คะ
ใช้ ใช้พี่บ้าอยู่ทางไหน
พี่บ้าลงไปนะคะ พี่บ้านั่นบ้า เอา บ้าคืนละซักละบัดนี้เอา
ลองมึงซะแล้ว อยากเงี้ยงประจุกเลย
ไอ้อีพ่อไปหาฟังลำตัวพี่บ้ามากวนเขาเหรอป้า
เว้ย ใส่ดูดิพี่บ้ากอลิ
นั่นเดี๋ยวย่างมากนั่นเดี๋ยวพี่บ้าแหม่
โอ้ยกอลิ มันสิเป็นพี่บ้าได้จังไดนั่นกอลิ
ไปหยัง
นั่นพ่อไอ้นั่นกอลิ
ฮะ
พ่อไอ้
อุปา พอเจ้ามาเมาคือหมาเถอะ
โอ้ย โอ้ เฮ้ย
สวงเลยเว้ยดอกเลยเว้ย
ก็จะไปว่าโลกคักแล้วกอลิ ว่า
ไม่หยังเอ็ม
ไม่เจ้ามาจะใส่ดูดิ
พอมั่งแต่ประซุ่มได้เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าจะมาหาตัวเลยประชุมจังไหนสิบกับบ่หด เฮ้ยเนาะ
มาแต่ประซุ่มเตลี่สอดเฮ้ย
โอ้ย
เอ็ม พอบอกเอ็มไปปล่อยงัวเอ็มคือจังไปปล่อยคุ้ยละลูก
ไปเลย โอ้ย คุยมาจะทางไหนอีกว่าดิพ่อ
นั่นเอง
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าโอ้ไปทัวร์เนาะพ่อ
ผู้ใด
นั่นผู้สาวเอี่ยมเด่นพ่อ
เอ้า เมื่อวานนี่คือจังเป็นผู้น้อยๆจอยๆบางๆวะ
โอ้ยแต่มันอยู่ในโทรศัพท์เด้อพ่อ
บ่ มื้อนี้หนาวเที่ยเดียวขึ้นอืดเลยเฮ้ย
สิแม่นถือร่มหนาวแล้วพ่อ แต่เจ้าจะไปหาว่าซั่นเด้อ
เดี๋ยวแห้งไรเดี๋ยวมันสิได้เงิน
แม่นมันเขียนเร็วเลยดินี่
เออ แม่น
โอ้ยโสกันโลดเขาไม่ได้ยินจักเม็ด
โอ้ย
จอบฟังเธอโดดแล้วตัวนี้ เอาพอถ่ายอยู่นี่
เออ
กอลิ
ค่ะ
นั่นพ่อไอ้ยังไปบอกน้องเราเลยเร็ว
หวัดดีค่ะพ่อปู
เออว่าดีลูกไปเออ
เออ
เราสมัยเราสิ
โอ้ยสิแม่นว่ากอลิ
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อบ่ได้สมัยเรา
อุ๊ยจะไปหยังสนาม
พ่อสมัยอีหลานี่ล่ะ ลูกเอ้ย อ้วนๆแบบนี้หันใจอิ่มบ่ลูก
จะมันถามไปตัวที่พ่อแดนเนาะท่านหันใจพยายามของก็ใส่ออกซิเจนอยู่โรงพยาบาลพุ่นละ
อ้าวฮะไม่เว้ยสยอง บู ผมเตลูกผมเต
ค่ะผมล่ะค่ะผมค่ะนี่
สาสุปีบ่ลูกเอ้ย
สาธุปีจะได้คอยสาธุมือได้นี่เม
เอามื่อนี้คือจังบ่สา
อุ้ยมันเป็นน้ำน้ำเจ้าค่ะ
น้ำไม่หยัง
น้ำบ่ไหลค่ะ ยืนถามน้ำสองชั่วโมงพุ่นเนาะ
อย่าสิมาตัวพี่ตัวน้องเป็นหลาย ว้าวเจ้าผู้ผมเง่างงเหาเห็ดหัวใส่ สั่งมาคือไก่ห่างเหาเถ่าท่อกระปูแท้
ก็จะว่าเฮาบ้านได้ตัวเท่ากับปูหรอคือ
เอามันเกิดตัวเนาะว้าว พอลืมทวงไปพอลืมทวงไป
มันยังอีกละ
สุดที่ลูกนี่สุดตี
ค่ะสุดละค่ะสุดค่ะ
โอ้พรมาผ่าอ้อมมาถาดเลยเว้ย
จ้าบ้านใดเมี่ยงเดี๋ยวเขาเอาผาออมประทานมาใส่เดี๋ยวนี้ไหม
เอามันใหญ่เนาะ
ว้าย
อีหลา
หา
อีหลาเป็นลูกเต่าเราก่อผู้ใดอยู่บ้านใดเมืองใดอยู่บ้านตัดสายเฮบ้านแพรสายดื้อบ้านพื้อป่าอ้อมบ้านต้องป่าบ้านตีผาเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มึง
ข้าในถามกับถามโพดถามโพดถามคักถามแน่เนาะถามฮอดโคตรพ่อโอหักใช่กูจะเนาะ ถามฮอดโคตรพ่อโคตรแม่คนตีเดี๋ยวนี้ไหม
เออถามมันนั่นละมันจังรู้จัก
โอ้โธ่ ข้าปฏิว่าเป็นปูกันกู
ไม่หาเห็ดแล้วเนี่ย ไปเฮ็ดแล้วละติละบาดเนี่ย
เขาประท่านเด็ดตี เย็บพัสแตกยังเดี๋ยวนี้
เก็บรัดไว้เลยเว้ยเนาะ
โอ้ย เราเป็นเขาตีแล้วสนุก
อยากพูดว่าคอยเป็นลูกผู้ไหน
อยากรู้จัก
คอยในลูกไม่ใช่เขียวอยู่คุมวัดนี่แหละค่ะ เป็นยังอีกละ
บัวแล้ว เบิ่งตากับหูมันคือกันคือกันเลยลูกอีเขียวเหนียวนี่ขี่ที่หากินแต่ลงท่านนี่ติ
จะรู้จักเล่าอยู่ติ
ผู้หัดสายามันบ่
ว่าจังไหน
เตี้ยมอต่อหินย่อสี่เหลี่ยม
จ้าก็เป็นคนเดียวกันเพราะผมว่าเป็นเจ้าที่พ่อแดนเจ้าละ แม่ข่อยกำลังงานมาน่ะเป็นผู้เดียวกันว่าลูกขึ้นรถได้ไปยัง แม่ข่อยแล้วพักวันก็อย่างนี้
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละแม่บ่เอาเด้อละฟังคำแบบไปฟังเอาเทำน้องแบบไทยคนไทยสมบูรณ์โมโหโบราณทำตาสลาวาบอทุกใจทำตาสลาวาบอแต่มันบ่มีน้ำไม่ใส่กว่างไอ้บ่ทำน้องสิงเป็นใจละยิ่งแต่ยิ่งละมาเด่นเขาใส่เขาใส่เขาใส่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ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  เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนาง
โอ๊ย หาสุบมึงไอ้เดากับว่าตั้งหลักอย่าเป็นกูหัวสัก ก่อน กับบังแม่ได้เปียงลูก
แม่เป็นหยังค่ะ
แม่เป็นเบาหวาน
โอ๊ย เป็นมาว่าจะใช่มาบอกคอยยังขุนโรงพยาบาลกาฬสินธุ์มึงก็ไปหาหมอ
แม่ขี้ข้าน
โอ้ยจะสิไปทะลุโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะ
ไปยังก็มาไปโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
หมอบอกน้ำพอบ่มวนเลย
เป่าไปตัวทีบตัวที
ก็ไป ป้ามจามจ้าเขาสิยาตายเห็นยังกะใคร
โอ้ยฉีดก็บ่เขาหู
กอลี
ค่ะ
ไม่เห็นจังยพี่รู้แม่น้ำหาเบิดมือเบิดเว้นเมีย
โอ้ยคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นค่ะเนาะ
เป็นอย่างล่ะ
หนูก็มาหาเหรียญเบ้าหนึ่งตัว
โอ๊ย ถ้าเรียนบ้าจังไหนลูกเป็นแสบเป็นสาวไอ้กูไอ้คนตะลูก
โอ้ยเสียมาอย่างอายคนอย่างเราผู้สาวถ้ากันละชิ้นกเหรียญเบ้าก่อนสุกคนน่ะล่ะ
เอาว่าจะสั้นตี
ค่ะ
ใส่ล่ะผู้เบานั่นน่ะ
นี่ค่ะรอบ่
สวัสดีครับแม่
ว้าย ก็หาได้ดีแต่ลูกรออยู่ตอนละจะลูกผู้ใดอะไรที่เนี่ย
ลูกพ่อจะขอดนางเมาอยู่น่ะค่ะ
ฮะ
ลูกพ่อจะขอดนางเมาอยู่น่ะ
ไอ้ลูกบักควายขี้เราเนี่ย
แม่ครับแม่
โอ้ย บอกมามันใส่เอาเจ้าบาทจะตก ช่างเว้ย
โอ้ โอ้ยพ่อ
เอาจะไปเตะแล้วเห็นยังแม่
เจ้าก็เตะเจ้าเหรอพ่อ
เตะมันซื่อๆนี่
เอ็ม อุ้มพ่อมาตีก็มันมึงดูลูกเว้ย
ยืนให้มันอยู่ก็ดูดิ
เขียว
ไม่หยัง
เด็กน้อยสิมักสิหากันจะสิไปหามเขาเลยมันบ่คือสมัยเฮาดอก
แมนอยู่
โอ้ยหยุดมาต้องเว้าบักควาดบักขี้เรา
เนี่ย
สำหรับลูกคนขี้เราจะมึงกูไม่เอาดอกลูกคนระดับอาเซียพุ่น
ใส่อาเซีย
พี่ยืนโคโม่อยู่พี่
ว้า ว่ามันคนบ่เต็มบาทเลยเนาะ
ว้ายดูถูกเขากอลี
นะ
ค่ะ
ฟังเมได้ลูก
อืม
สำหรับลูกคนขี้เราเมไม่เอา
นานขี้เราอีกแล้ว
เมให้เอากับอาเซียคนนี้
โอ้ย
รวยรวย
อืม
ดีดี
อืม
และก็ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
อย่าเมลูกเมลอกเมืองแล้วลูก
ว้าวพญาเทขั้วดีว่า
ก็ต้องเอาเสียขา
ว่าจะได้ครับคุณแม่
ลูกสาวเมค่ะ
นี่ติ โอ้โอ้โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ถือใจอาเซียหลาย
เออ
ว่าจีใจ
ถือใจหลายครับคุณแม่
ใจละสิลูก
จับผมดูไม่เท่าเลยเว้ย
นี่ หนูจ๋า
เอิ้นว่าจังไดก็ข่าวว่างันนะ
หนู
ได้ยินบอกเขาเอิ้นว่าหนู
โอ้สาคุณน้องสมดีนึงก็ได้เนาะ
หนูซื้อว่ายังไงนะ
อ๋อ หนูชื่อว่า
บอกไปเลย
ก่อ ค่ะ
โอ้โห ซื้อกับมวน
ค่ะ
คนกับผู้งาม
ที่สุดละค่ะ
ชีโฟเฮ็ดอึงลือ อาเซียมาคนอ้วน มากหลายบางแล้วครับคุณแม่
โอ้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 ย อาเสียครับ
ว่ายังไง
อาเสียแขนพารุ่นไหนน้อนี่น้อ
รุ่นมยานเมีย
กูบ่เสียมึงดอก บางคำมึงคือตึงถือศอกอีน้ำอยู่
ตอนนั้นมันลืมแขนมา
โอ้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  อาเสีย ลืมไป อาเสียซื้อทองมาจากร้านไหน แนมเบิงพิจามือกากซากแถว
เจ้ากระสอเราไปทอดจีบทอดแดนเนาะ
เอาพ่ออยากหูจักเนาะ
จะอยากคู่กับเราสื่อท่องมาแต่ร้านไหน
อยากหูลูก
ร้านแม่ตัก
ว้าวทองเจ้าเก้า ร้านไม่ตุกก็มีหลังไม่ที่เป็นกระสอบเลย
โซนาโซลัง
น่ะ
วุ่นวายดีนัก ไปนั่งอยู่ซื่อๆบอกขี้เรา
สวัสดี
เอ๊ะเอ๊ะไอ้หนุ่มคนนั้นผู้ใดกันนะ
คนนี้บอกค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ผู้บ่าวหนูค่ะ
ฮะ
ผู้บ่าวหนู
นี่
บอกมันหูเอา อย่างนอกบ้าน
นี่พ่อหนุ่ม อาเซียมองดูแล้ว ตัวคงสิดูแลผู้หญิงคนนี้บ่ไหว
นานเอาอีกแล้ว
เลี้ยงบ่ไหวเพราะฉะนั้นยกให้อาเซียสามมือนี้
ไม่เห็นแล้ว
โอ้ยพ่อ มันก็สิว่าเดียวบ่ไหวว่ะ
โอ้โอ้โอ้ยอาเสียครับผู้หญิงคนนี้ลูกชายผมเลี้ยงบ่ยากจักแม็ด
เออ
เกี่ยวหญ้าให้มือละเครื่องสอบอิ่มเป่งเลย
ภาษาหาหยาซื่อเนาะ ป้า
วุ่นวายจริงๆเลย
ไม่
ว่าจะไหนล่ะพ่อหนุ่ม ตกลงผู้หญิงคนนี้ อาเซียขอ ได้บ่
ห่วยมันสิมาขอกันง่ายแต่เสีย จังได้ก็ให้บ่ได้ดอกเสีย
อ้าวคือทรงเมายากคักแท้
ห่วยมาขอกันจังไดเนาะ
ขอดีๆแล้วก็ชอบแม่นบอ
โอ้ย
ไปเลยเสีย
ชอบความรุนแรงแม่นบอ
มันก็เสียว่านักเลงแต่ละเสีย
เสีย
โอ้ โอ้
อะไรต่อยซ้ายต่อยขวาเอาสามสองฮนุมานหักวงจะละบาทาพัดจะละบาหางเอา
ป้าตัว
พี่
มันจะมารอเลยนะมึงเอ็มแท้ เอา เว้ย เว้ยเว้ยพ่อ
ลูกแม่ปูลูก
แม่นเจ้าที่โดนดิพ่อ
เอ็ม นี่หรือคุณเข่าเขื่อนลำเปา
เจ้าก็ได้เนาะให้จับไว้ดีๆอยู่ก็ได้
โอ้ย ขี่กูหยอดเลย
โทษ